บนอ่ะสักที ข้างบนสักที ฮัลโหล สักทีไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วเพราะ ดำเป็นตอตะโกเลยกู สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเปอร์กี้ฮะสำหรับวันนี้อยู่กับเกม Tom and Jerry นั่นเองนะครับผมเกมนี้เป็นเกมมือถือนะ สำหรับผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับผม สำหรับคนที่ยังไม่เคย เล่นนะครับผมแนะนำให้โหลดมาเล่นนะฮะ ต้องบอกเลยว่า เกมนี้ผมนี่ช่ำชองเป็นอย่างยิ่งครับดูจากเลเวลของผมได้ บอกเลยว่าอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์อยู่ไม่ไกลครับผม ตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะไปลุย สำหรับเกมนี้จะแบ่งเป็นแมวกับหนูนะฮะตามคอนเซปต์ของการ์ตูนนะครับผม โดยจะแบ่งให้ เราเป็นหนูนะฮะหรือจะเป็นแมวก็ได้นะหนูกับแมวทำหน้าที่คนละอย่างกันนะครับผม ซึ่งหนูมีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือไปหาชีสแล้วก็เอาชีสกลับไปที่บ้านนั่นเองครับคือเอาชีสลงรูนั่นเอง ทีมจะแบ่งเป็น4คนครับแมวมี1ตัวนะฮะ ก็คือเกมจะเป็น4ต่อ1นะครับผมแมวก็คือพยายามทำไงก็ได้ไม่ให้หนูเอาชีสไปนะ ก็คือ จับหนูมาเอาไปมัด แล้วก็ทำไงก็ได้ไม่ให้หนู ที่เหลือนะครับผมเอาชีสไปได้นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันเป็นหนูก่อนเลย ไปลุย บอกเลยว่าผมจะไปโชว์ให้ดูว่าสเต็ป โปรเขาเล่นกันยังไงบอกเลยช่ำชองมากๆในการฝึกมา ไปลุยพรรคพวกเราจะไปปล้นกันสำหรับเกมนี้มีตัวละครหลากหลายนะครับผมมีตัวละคร หนูแต่ละตัว skill ก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมนี่ก็คือบอกเลยว่าไปคลาสสิก ตัวธรรมดา เล่นก็พอแล้วเดี๋ยวเอาตัวเก่งๆไปเดี๋ยวเล่นชนะหมดไงถูกป่ะ นี่มาเลยบอกเลยเจ้าทอมฉันจะตีนายให้ก้นลายไปเลย สำหรับ skill ของหนูนะครับลุกนะครับผมเป็น skill ที่สามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเพิ่มความสามารถในการกระโดดนะฮะให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผม แล้วก็ skill ติดตัวก็คือเพิ่มความเร็วในการผลิต เพิ่มความเร็วในการผลักชีสนะครับขออภัยนะฮะ แล้วก็ขณะเลเวล2นะครับขณะที่ผลักชีสนะครับความสามารถในการเคลื่อนที่และกระโดดจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ง่ายๆครับเกมนี้ดูก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ ไปลุย อยากได้ชุดอ่ะอยากได้ชุดจังเลยอะครับ ไปลุย ตอนแรกนะครับ เขาจะให้เราเป็นหุ่นยนต์นะแล้วให้เราไปสอดแนมชีสก่อนนะครับ ว่าชีสอยู่ตรงไหนบ้างนะ ไปลุยพักพวก ฉันจะไปดูด้านนู้น ไม่มีใครลงข้างล่างเลยเว้ย โอเค ในห้องเรามีชีสเห็นใน map เห็นใน minimap ไหมครับ ขวาด้านขวามีชีสอยู่นะ เราก็จำไว้นะครับว่าตรงนั้นมีชีสนะ ประตูผมมีชีส โอเค เราจะจำไว้ ไปดูหน้าบ้าน หน้าบ้าน หน้าบ้านมีอะไรบ้าง ปื๊ด ลื่น ลื่น ลื่นจวดจวด ไม่เอา ไม่เอา ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ไม่เอา หวัดดี หวัดดีน้ำทอม ฉันไปละ ฉันเจอชีส ชีสอยู่ด้านบนพวก ไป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  จังหวะนี้ก็จะให้เราสอดแนมไปก่อนนะครับ เห็นเวลาด้านบนไหม นั่นคือวินาทีที่เราจะสอดแนมให้เจอนะครับ ตอนนี้เราเจอแค่2ชิ้นเองอะชิบหายแล้ว เอาไงดี ยังไง ยังไงดีครับ อุ้ย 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 ไม่เอา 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 ฉันขอโทษ หมดเวลา ไปพักลุย ชีสอยู่ประตูนี้ ไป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 ชีสอยู่นี่ ชีสอยู่ข้างล่าง ฉันไม่เอาชีสข้างล่างเองพวก ฉันไม่เอาชีสเอง ชีส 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 ขึ้นทางไหนได้วะ เฮ้ย ขึ้นทางนี้ไม่ได้ ขึ้นทางนี้ไม่ได้ ขึ้นทางนู้นไม่ได้ ฉันได้ชีสแล้วพวก ชีส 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 แล้วก็นี่ครับ มันแล้วก็มาผลักดันนะ เราต้องผลักดันครับ ให้ชีสนั้นโตเกือบโตเป็นคนดีครับ เราต้องผลักดันครับ จังหวะนี้ครับ วันนี้เพื่อนอย่าลากลงมานะเพื่อน เราผลักอยู่ เราผลักดันอยู่ เราผลักดันเลยแหละ จังหวะนี้ มาเราอัพคอนแล้ว มา
Nope.
ตีหน้าไปหนึ่งที ผลักต่อ จังหวะนี้ต้องผลักต่อ บูทไปหนึ่งที เขาตีเราหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ครับ โดด โดดหนี โดดหนี เห็นไหมครับ ค้อน cooldown skill ค้อน cooldown อยู่นะ ตอนนี้เราต้องจุกหนีไปก่อนครับ ตอนนี้เนี่ย บอกเลยไม่รู้เรื่อง ฮันแน่ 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 อุ๊ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่างนี้ล้ม ล้มครับ บอกเลย ล้มลุกคลุกคลาน เป็นของคู่กัน ชิบหายแล้วเพื่อน เพื่อน อย่าทิ้งฉันไป สวย สวย จังหวะนี้สวยเพื่อน สวย ทำอะไรให้ฉันไม่รู้ ฉันขอบคุณมาก ชิบหายแล้ว ยังไงดี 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 แอบ แอบ แอบมาผลักดันต่อ เราต้องผลักดันให้เขาเป็นคนดี ผลักดัน ผลักดันเป็นคนดี เรียบร้อยครับ เหลืออีกทีนึงชิบหายแล้ว ไม่เอา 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 เมียว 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 จังหวะนี้ร้องเป็นแมวแล้วครับ แต่ผมเป็นหนูนะ จังหวะนี้ ไป ไป จุก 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 ลงล่างครับ จังหวะนี้ทำได้ดีฮะ กินก่อน กินก่อน ขอกินก่อน ขอปลาอัดหน้าไปหนึ่งที ไม่รู้โดนหรือไม่ แต่ขอกินก่อน เออ ชิบหาย เกือบ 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 กิน กิน จังหวะนี้ต้องกิน ขอกินหน่อย กิน กิน สวย ไป ไปต่อ เพื่อน ฉันกำลังไปช่วย รอ โปรดรอฉันอีกนิดนึง กำลังไปเพราะพวก อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลงมาลงมาเพื่อนลงมาลงมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนกำลังโดนเพื่อนกำลังโดนเพื่อนกำลังโดน ไปไปไปผลักดันจังหวะนี้ต้องผลักดันผลักดันผลักดันครับ เพื่อให้ชีสตัวนี้เติบโตเป็นคนดีครับช่วยกันผลักดันด่วนๆครับจังหวะนี้ ทำได้ดีฮะจังหวะนี้บูทวิ่งครับบอกเลยปีดปูดปูดปีดปีดปูด อันแน่อันแน่จะทำไรทำไรทอมทอมทำไร ทอมโอ้โหทำได้ดีครับทำได้ดีครับจังหวะนี้ อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่มี จังหวะนี้โดดหลบไปหนึ่งที ทุบว่าวจังหวะนี้ทุบว่าวบูทบูทเพื่อนเพื่อนเพื่อน ชิบหาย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  อันนี้บูทบูทให้เพื่อนบูทไปลุยพวก ต้นไม้ปลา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  แย่ชิบหายไม่โดนเลย อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บใช้ได้เจ็บแต่ทนอยู่ทำได้สวยฮะ นี่ครับตัวเกมก็จะประมาณนี้นะ ก็เล่นไม่ยากครับบอกเลยว่ามีความสนุกแน่นอนนะ ไป แต้ม 1,700 เองนะ พิมพ์บอกเพื่อนก่อน GG Good game play well I play well ไม่ใช่เดี๋ยวโดนหมั่นไส้ GG Good game พิมพ์ไป GG อ้าวไม่อยู่ในห้องใดแปวไปกด เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมมาซุ่มซ้อมมาอย่างดี บอกเลย ไปกลับไปทีมเดิมลุยต่อ เมื่อกี้ลืมกดไลค์เลยอะลืมกดไลค์เพื่อนๆเลยอะเพื่อนๆเล่นดีมากๆนะครับ ไป ลุยต่อจังหวะนี้ลุยต่อไม่รอแล้วนะ เราจะลุยตามสัญญา ร้องเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ปะวะ หาห้องหาห้องเราต้องหาห้องให้เจอ30 วิยังไม่มาอีกเหรอ นี่ไม่ใช่เรารอคนเดียวนี่นายรู้ไหมเนี่ยว่ามีคนรอตั้งเยอะแยะเนี่ย ยังอีก ยังอีก ยังไม่ตัดไปตอนที่เข้าอีกไปตัดลุยอ่ะแล้วก็มาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยน้องน่ารัก ความน่ารักเจ้าฉันเห็นความชั่วร้ายแฝงอยู่ฉันสัมผัสได้ แน่นอน เรามีชุดกับเขาไหมนะ แล้วกดเข้ามาดูเอ๊ะใช้ได้หรือเปล่านะ ใช้ไปเลยจังหวะนี้ไปโรบินฮูดอุ้ยมีอาวุธด้วย อ๋อนี่คือร่มชูชีพไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราบอกแล้วว่าเราจะเป็น หนูธรรมดานะจ๊ะ นี่บอกเลยหนูธรรมดาก็พอพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องแบบเอาจงเอาจริง ไปลุย เกมมาแล้ว สำหรับเกมนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับรองรับภาษาไทยด้วยนะใครอยากโหลดมาเล่นบอกเลยว่า สนุกแน่นอนครับ ถ้าไม่สนุกนี่ผมแนะนำเลยนะฮะบอกเลยว่ามาเตะได้เลยครับผมเตะลุงข้างบ้านผมเลยครับเสียงดังเหลือเกินนะตอนกลางคืนผมก็จะหลับจะนอนนะ ไป ชีวิตชุดสวยอีกแล้วหุย น่าสนใจเกมนี้ ไป เนี่ยผมอยากกลับไปดูมากเลยนะผมจำได้เลยว่ามันอยู่ตอนหนึ่งที่แบบ พวกทำหุ่นยนต์อย่างเงี้ยผมชอบดูตอนนั้นมากเลยใครรู้ว่าตอนไหนชื่อตอนอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอันนั้นใช่ชีสใช่หรือไม่แต่เนี่ยไม่ใช่ชีสแน่ๆ เชื่อชีเอ้ย แน่ เห็นไหมผมบอกแล้วความร้ายความน่ารักตรงนั้นมี ใบหน้าอันโหดร้ายซ่อนอยู่ผมบอกแล้ว ไม่น่าเลยไม่น่ามีความสงสัยว่าใช่ชีสหรือเปล่า เอาละฮะเหลือเครื่องเดียวจังหวะนี้จุกหลบได้สวยครับบอกเลยด่านนี้งานเข้าแน่นอนนะ จุกหลบมาแมวเล่นช่ำขนาดนี้ปิดประตูใส่หน้าครับพอทามวิ่งมาครับ เจอวิ่งสับ สับ8 วิเท่านั้นเพื่อนจุกไปก่อน บอกเลยว่าเรามีความหวัง ปิดประตูใส่หน้าหรือเปล่าไม่โดดจุกหลบไปหนึ่งทีบอกเลยว่าแมวหัวร้อนแน่นอนครับตอนนี้ ไปลุย แต่เดี๋ยวก่อนเราเจอชีสคือชีสแค่ห้องฉันคนเดียวเองนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นมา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 เร็ว ชาวอยู่กับลีดชาวอยู่กับลีดชาวอยู่กับลีดชิบหายเจ็บเจ็บตีนอุ้ยอุ้ยอุ้ยนิ้วโป้งนิ้วโป้งแตกจังหวะนี้ เอาชีสมาก่อนครับเอาชีสมาก่อนลงไปผลักข้างล่างเลยผลักข้างล่างผลักล่าง ผลักล่างผลักบนผลักล่างผลักบนผลักล่างสิเพื่อนเราก็ลงเอาลงเอาชีสเอาลงเอาลงไปชีสชีสเอาลงชีสเอาลงไปจังหวะนี้เพื่อนเพื่อนจะไม่ช่วยเราดันเลยเหรอ ดันครับดันโอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนลากลงมาไม่เป็นไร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 เรารออยู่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 รอค้อนรอค้อนรอชิบหายกดค้อนไม่ได้เหรอตอนดันอยู่บ้าบอคอหอยพอก ชิบหายเพื่อน จุกหลบไปหนึ่งทีก็ทำได้สวยจังหวะนี้เปอร์กี้ครับกำลังวิ่งมาฮะวิ่งมาวิ่งมาจุกหลบไปหนึ่งทีครับจุกหลบหนึ่งทีทำได้สวยครับจังหวะนี้โดดจึงโดดจึงจึงจึงโดดโดดโดดจึงจึง นี่มาอันเน่อันเน่ไม่ได้กินไม่ได้กินจังหวะนี้ไม่ได้กินบอกเลย บอกเลยให้ตายก็ไม่ได้กินครับจังหวะนี้ครับโผล่มาวิ่งมาทุบหน้าได้สวยครับจังหวะนี้จุกไปหนึ่งทีจุกไปหนึ่งทีอะไรอะไรอะไรอะโหลอะโหลอย่าโดดมาอย่าโดดอย่าโดดเข้าใจไหมอย่าโดดเพราะฉันจะโดดหลบยังไงล่ะ เพื่อนข้างบนน่ะข้างบนน่ะสักทีข้างบนสักทีฮัลโหลสักทีไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วเพราะ ดำเป็นตอตะโกเลยกู โดนยกอีกแล้วจังหวะนี้ครับดิ้นครับดิ้นจังหวะนี้ต้องดิ้นดิ้นก่อนดิ้นไว้ก่อนพ่อสอนไว้ดิ้นครับดิ้น Help help me help me please help me ได้โปรด สวยครับ ตอนนี้เพื่อนดันอยู่ดันดันดันอยู่พยายามดันอยู่ เนี่ยแมวตัวนี้โกงมากๆเลยนะผมว่า
Wedge of cheese through.
ดูดิ หนีเพื่อน หลุดแล้วฮะหลุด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 ตรงนี้โดดโดดจุกโดดจุกโดดจุกไปก่อน เพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งทำ ชิบหายแล้วเหลือชีสก้อนเดียวเหลือชีสก้อนเดียวเหลือชีสก้อนเดียวฮันแน่ฮันฮันฮันนู หลบไปก่อนวิ่งออกไปก่อนอุ๊ย ทำได้ดีทำได้ดีกินก่อนต้องกินก่อน เราถึงไปช่วยเพื่อนได้ขอกินก่อน ไปกองทัพต้องเดินด้วยขาฉันวิ่งไปแล้วพวก ฉันวิ่งไปแล้วกำลังไปช่วยเอาลูกบอลก่อนเอาลูกบอลลูกบอลลูกบอล ลูกบอลลูกบอลลูกบอล ลูกบอลลูกบอลไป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 โดดปลาอัดหน้าจังหวะนี้ครับ อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันแอบอยู่มันแอบอยู่มันแอบอยู่มันหลอกเรามันหลอกเราไปกำลังไปดันกำลังไปช่วยดันผลักดันให้ชิดเติบโตเป็นคนดี เฮ้ยดันสิดันดันดันสิอีเวน ทำได้สวยจังหวะนี้เจาะรูเจาะรูต้องรีบเจาะรีบเจาะ รีบเจาะเราจะไปชาวเจาะชาวเจาะชาวเจาะ เพื่อนเรากำลังไปเจาะให้แล้ว นั่นคือวิธีการเจาะใช่ไหมครับ ป่าจะ
A teammate has been dispatched.
ไม่ใช่สิไม่ได้ดื่มนม โอ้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 ไม่ใช่ดื่มนมปลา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  ดื่มนมอีกแล้ว อย่าดื่มนมไม่เอาไม่ดื่มนมฉันจะปลาปลา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมีอะไรแถวนี้บ้าง เจอฉันเจอ ฉันเจอฉันเจอก็ต้องปลาฉันเจอฉันเจอปลาอยู่กำลังปลาพวกไม่กินไม่กินไม่กินจังหวะนี้ห้ามกินอ้วนแล้วอ้วนแล้วดึกแล้วด้วย อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเจอรี่ ปลาที่สวยไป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  เรียบร้อยฮะบอกเลยว่า ฉันต้องเป็นที่หนึ่งแน่นอนจังหวะนี้ทำประโยชน์ให้ทีมเยอะขนาดนี้ ฉัน ไม่ใช่ที่หนึ่งอะเห็นไงก็ที่สองวะ ที่หนึ่งไม่ไหว ก็เป็นที่สองก็ได้ครับผมยอมรับฮะบอกเลยว่า อย่างน้อยทีมแล้วก็ชนะ ไว้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็มาเล่นให้ดูนะถ้าอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้เปอร์กี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม